สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะสิพาไปเบิ้งค่ะพี่น้อง พาไปดูหน้าเวทีค่ะนี่เราอิงโชว์อยู่ค่ะพี่น้องค่ะ คุณยายแอปเปิ้ล
ไปปฏิบัติธรรมแถวเมืองบาง ที่ผู้เองว่า เอาทางมาหลอกล่อมาหลอกให้ คนไปยืนรอมาหลอกให้ คนไปยืนรอแล้วผูกพันพันทองไม่ได้มีกาแล้วผูกพันพันทองไม่ได้มีกา
ตาแม่เพิ่นนั่งฟังลำไม่ดีเลยค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ใช่ธรรมดา
อยากให้ มาลองที่เขามา
อะไรคะ วันนี้พี่แองจี้ กี่หูแต่ละแบบ บ้านนี้เขาเจ้านั่งเบิ่งอีหลีเด้ นั่งแบบนั่งเลย
เรียบร้อยแห้งเป็นบอก เพื่อจะ เพราะว่าบ้านนี้เขานั่งเบิ่งแบบเรียบร้อยแห้ง ในละแวกนี้มีบ้านนี้บ้านเดียว แล้วก็ มีบ้านคุณโง่อีกบ้านหนึ่ง นั่งเบิ่งหมอลำแบบเรียบร้อยแห้ง
บ่มีผู้เต้นเลย
ว้าว
จังละมวนบ่มวนแล้วบ่เต้นบ่ยังพี่น้องค่ะ
เอาแล้วน้องพ่อแม่ที่จะ พ่อเอวแม่พ่อแม่พ่อ เดอแต่ตามเป็นจังเป็นทางกับพ่อแค่แล้วจะเลี้ยวทางเดียวตามแม่มา ขอช่วยเราไปกันค่ะเดี๋ยวผมบอกก็ต้องเต้นเร็วเด้อจ้ะ
ยอมใจเลย
ไอเป็นผู้ลอยไอเป็นผู้ลอยบรรจุไหม ขี่มอเตอร์ไซค์คันเก่าเจ้าไม่แล ปิกอัพคันโตโตโยต้ามาห้ามแต่ มาเที่ยวมาแวะส่งเจ้าจงเศร้าแล มาเที่ยวมาแวะส่งเจ้าจงเศร้าแล
มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างทางลูกรัง ผมก็เกิดรักจับตัวจนหัวแดง ปิกอัพคันโตโตโยต้ามาห้ามแซง ผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขา ผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขา
ขอเสียงคนบางมอนได้แล้ว เขามีรถรับส่งโชคยอมลืมสถานีเรา เขามียศมาอวดเป็นตำรวจคอยที่มีดาวจบในร้อยบาทบาทมากไม่เอาส่วนตัวเราจะพักพอกับเธอ
เราต้องหลบหน้าหมดข่าวใช่ไหมนี่
ถ้าเราไม่ได้ถ่ายการแสดง
อ๋อเราไม่ถ่ายการแสดง
เราถ่ายแต่เวที เวลาหนูถ่ายหนูจะไม่ถ่ายตอนร้องเพลงหนูจะถ่ายหาแฟนคลับฟังแต่เสียง
สอนขอแค่ไหน
เอาคนโสดคนโสดส่งเสียงดังๆเลยนะ ก็หน่อยเนี่ย สองสามคน
น้ำตากูลอยน้ำตากูลอยย้อยย้อยย้อยอยากจะมีรถติดกันกับเพื่อน มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างเข้ามา อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์ อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์
อาอย่ามาเบิ่งอุ๋งอิ๋ง
ใช่ เขามาบอกองค์หญิงโดยเฉพาะเลย
ใช่
นี่เขาเริ่มมาย่อย น้ำคนเริ่มลงแล้วแม่
เมียแหละ
แม่ เขาพากันเบิ่งหมอลำเรียบร้อย
อันนี้คือตั้งใจไม่ได้ตั้งใจมาเบิ่งหมอลำเด้อพี่น้องตั้งใจมาเบิ่งอีหล่า
อันรอบเมื่อกี้ ออกเพลงแล้วแม่ อันร้อนลุกเลย แม่ดีใจมาก แล้วก็หมอลำมาก
เจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ